เรามาเริ่มต้น set up พื้นที่กันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะยกบ่อมาวางตรงนี้ นี่เดี๋ยวผมไกด์ให้นะฮะ ยกบ่อมาวางตรงนี้ก่อน ในที่นี้ผมจะใช้บ่อเลขแปดนะครับ เดี๋ยวผมมาสอนให้ทุกคนติดตั้งแบบง่ายๆกันก่อน เผื่อเวลาซื้อน้ำตกจำลองไปอยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย บางทีเชียงใหม่ เชียงราย ปัตตานี น้ำตกจำลองตัวหนึ่งหมื่นกว่าบาทนะครับ สองหมื่น สามหมื่น เจอค่าส่งหมื่นหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าเราติดตั้งกันได้เองเนี่ย ค่าส่งของคุณก็ไม่มีนะครับ จะได้น้ำตกจำลองที่ราคาถูกมาก แล้วก็ตรงประเด็นตรงใจสวยงามและน้ำหนักเบา เริ่มต้นอย่างแรกเลยวางบ่อเสร็จแล้วนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะลองวางชั้นล่างของน้ำตก นะครับ จะเห็นว่า โอ้ยสามคนเอาอยู่สบายๆนะครับ เล็งให้ได้เหลี่ยมก่อนนะครับ เล็งให้ได้เหลี่ยมก่อน เอ็งยกลอยไว้เดี๋ยวพี่ดันบ่อเข้าไปง่ายกว่า อ่ะฮึบอื้อโอเค ประมาณนี้ นะครับ เราเราลองดูทรงประมาณนี้ก่อน จะเห็นว่าผมคนเดียวยังดันไหวเลยนะ อันนี้นะครับ อันนี้คือฐานล่างของมัน ฐานล่างของมันจริงๆ โดยตัวมันเองก็ไหลมาเป็นน้ำตกชั้นเดียวได้นะครับ ชั้นเดียวได้เหมือนกัน ส่วนตัวนี้นี่พระเอกของเราก็คือท่อนบนของมันที่จะทำให้น้ำตกตัวนี้สูงขึ้น นะครับ เดี๋ยวเราจะยกตัวนี้ ไปวางไว้ด้านบนนะครับ ตัวนี้น้ำหนักนะผมประมาณว่าอยู่ประมาณสักห้าสิบกิโล เดี๋ยวให้น้องๆยกขึ้นไปเลย อ้าวลุย ได้ไหมครับน้อง โอเคนะครับ เรื่องระดับน้ำนะครับ ถ้ามีอุปกรณ์การวัดระดับน้ำก็วัดได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีเติมน้ำก่อน เปิดน้ำตกก่อนเลย ฝั่งไหนที่มันต่ำหรือสูงเกินไปเนี่ย ถ้าน้ำไหลไม่เท่ากันไปหนุน หาอะไรไปหนุนอีกข้างหนึ่งนะครับ ด้วยน้ำตกมันเบาอยู่แล้ว ท่านคนเดียวก็ไหวแล้วครับ ยกตะแคงแล้วก็หาอะไรเสียบเข้าไป นะครับ ขั้นตอนนี้จะทำให้มันง่ายนะครับสำหรับคนไม่มีอุปกรณ์ไม่ต้องไปหาซื้ออะไรเยอะแยะ นะครับ ทุกคนจะได้สามารถติดตั้งน้ำตกจำลองประเภทนี้ได้นะครับไฟเบอร์กลาส เพราะด้วยน้ำหนักของมันที่เบานะครับ พอผมได้แบบนี้แล้ว เฮ้ย ทุกท่านจะตกใจนะ นี่มันจะเสร็จแล้ว อันนี้จะเสร็จแล้วนะครับ พอมาอย่างเงี้ยสามขั้นตอนยกบ่อวาง ยกฐานวาง ยกหัวน้ำตกวางเนี่ย เกือบเสร็จแล้ว เหลือแค่เติมน้ำครับ เอาปั๊มวางลงไป แค่นั้นตกได้แล้วนะครับ เดี๋ยวน้องๆจัดการให้ดูเลย ระบบน้ำนะครับ ตอนนี้ต่อเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าผมเป็นการต่อชั่วคราวเนาะ เดี๋ยวพาทุกๆท่านมาดูกันว่ามันมันง่ายอย่างที่เราบอกหรือเปล่า จริงๆไม่มีอะไรก็มีทางเข้าตกนะครับ ต่อลงมาครับ ให้ช่างต่อยังไงก็ได้ ให้มันมาต่อปั๊มที่แช่น้ำอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็จะดูดน้ำตัวนี้นะครับขึ้นไปบนชั้นน้ำตกต่างๆที่มีระบบน้ำ control อยู่ภายในนะครับมันก็จะไหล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 ลงมาแล้วก็ดูดกลับขึ้นไปวนกันเป็นวงจรอยู่อย่างนี้นะครับน้ำของคุณก็จะไม่หมดคาเฟ่รีสอร์ทโรงแรมไหนที่มีน้ำตกเนี่ย ก็จะมีคนไปนั่งอยู่ข้างๆนะครับจิบกาแฟเบาๆได้บรรยากาศสดชื่นฟังเสียงน้ำฟังเสียงธรรมชาตินะครับเราได้เสพสิ่งนี้สมองก็จะโล่งระหว่างนี้ เดี๋ยวผมไล่ตกแต่งต้นไม้ไปเลยตกแต่งต้นไม้ก็โดยง่ายกรณีนี้ผมไม่ได้ซื้อต้นไม้มาเดี๋ยวเก็บหาเอาในพื้นที่นี่แหละเดี๋ยวตกแต่งให้ทุกท่านได้ดูกันเผื่อบ้านใครมีต้นไม้มีหินอยู่มีหินกรวดอยู่ จะได้เอามาตกแต่งเองได้หลังจากซื้อน้ำตกจำลองไป นะครับ ต้นไม้เราไม่ได้ซื้อมานะครับไปหาเอาแถวนี้มา เห็นสับปะรดสีไหมครับนี่เราถอนกันมาสดๆเลยแต่ถ้าไปอยู่ในบ้านของท่านเลือกต้นสวยๆมาหน่อยนะครับน้ำตกจะได้สวยงามไปด้วยนะมันอาจจะเอ้ยวางไม่ไม่ค่อยเข้าที่อาจจะมีอะไรมาหนุนบ้างเดี๋ยวเราจัดรวมๆกันไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเปิดน้ำให้ไหลเลยอ้าวเสียบปลั๊กเลยหลังจากติดตั้งกันเสร็จแล้วนะครับนี่เปิดน้ำเรียบร้อยนะครับน้ำตกจำลองเนี่ย ตัวเดี่ยวๆของเขาก็คือท่อนบนเนี่ยก็สามารถตกได้เองด้วยนะครับชั้นล่างก็เพิ่มความสูงขึ้นไป นะครับในรูป ประมาณจากขนาดตัวผมนะครับ น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตร หรือเมตรแปดสิบเซนนะครับหรืออาจจะถึงเมตรเก้าสิบเอาเอาว่าประมาณประมาณเอานะครับถ้าท่านอยากได้สูงขึ้นไปอีกล่ะ ท่านเห็นอิฐบล็อกที่เราหนุนตอนแรกไหมครับ ท่านหนุนมันสูงขึ้นไปอีกมันก็สูงขึ้นไปได้อีกนะครับส่วนตัวตีนมันตอนแรกที่เราเห็นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับแต่พอเราใช้ต้นไม้บังมัน นะครับ การจัดตกแต่งสวนเนี่ยมันต้องมีการบังบ้างนะครับในจุดที่เราอ่าไม่ต้องการให้เห็นกรณีนี้เนี่ยท่อ พี วี ซี ของเรายังอาจจะเห็นสีฟ้าๆอยู่บ้างคุณอาจจะต้องพ่นสีดำๆเพื่อให้มันเนียนๆกันกับสวน เท่านี้ คุณก็จะได้น้ำตกที่สวยงามแบบนี้อยู่ที่มุมบ้านนะครับ แค่ขั้นตอนง่ายๆไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับยกบ่อนะครับยกชั้นล่างยกน้ำตกเดินระบบแล้วก็ตกแต่งต้นไม้ได้เลย นะครับสวยงามแบบนี้ครับ